12 Sense Family Mentor สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหมออ้อม
สวัสดีค่ะมะเมียว
กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ กับมะเหมี่ยวไอรินค่ะ
ค่ะ และหมออ้อมแพทย์หญิงกอบการค่ะ
กับรายการ 12 Sense Family Mentor ค่ะ รายการที่จะนำเสนอเครื่องมือเพื่อพัฒนาตัวตนและสร้างความสัมพันธ์อันดีในครอบครัวค่ะ หมออ้อมคะต้องบอกว่าช่วงนี้นะเห็นข่าวเลิกลาของคนดังเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ
บางคู่ต้องบอกว่ายังไม่มีลูก แต่ว่าบางคู่ก็มีลูกแล้วนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เห็นว่าในสังคมตอนนี้เนี่ยมีทั้ง
ค่ะ
single mom แล้วก็ single dad นะคะเกิดขึ้นเยอะเลยนะคะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะคะต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เด็กเนี่ยเกิดความไม่อบอุ่นด้วยใช่ไหมคะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยคุณหมอก็จะมาแนะนำการเลี้ยงลูกนะคะในฐานะของ
อืม
single mom หรือ single dad ยังไง ให้เด็กไม่ขาดความอบอุ่น แล้วก็เป็นคนดีของสังคมด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็มีประเด็นหลายประเด็นนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบทบาทของ
ค่ะ
single mom หรือ single dad เนี่ยไม่ได้มีใครอยากได้นะ
อืมค่ะ
ตำแหน่งนี้ฉันไม่ได้ต้องการ
ใช
แต่ว่าเป็นชะตาชีวิต
่ อาค่ะ
เป็นโจทย์ของชีวิตในแต่ละคน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นบทบาทที่เราก็จะต้องดำเนินต่อไป
อืม
แต่ทีนี้ดำเนินอย่างไร
อื ม ค่ะ
นะคะ
ซึ่งวันนี้นะคะเราก็มีแขกรับเชิญคนพิเศษค่ะ เป็นคุณแม่คนเก่งนะคะ จะมาร่วมพูดคุยและแชร์ประสบการณ์กับเราค่ะ ขอต้อนรับค่ะพี่ตุ๊กชนกวนันท์รักชีพค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่
เป็นยังไงบ้าง
นั่งตรงนี้เลย
ตุ๊ก
สบายดีค่ะหมออ้อม
สบายดี
ต้องบอกว่าพี่ตุ๊กเนี่ยหลายท่านก็ทราบกันเป็นอย่างดีนะคะว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะแล้วก็เป็นคุณแม่คนสวยด้วยคุณแม่คนเก่งด้วย
ค่ะ ค่ะ อ๋ออันนี้ชอบค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> อันนี้ต้องถามก่อนเลยว่าตอนที่พี่ตุ๊กอะค่ะตัดสินใจมาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
อืม อุ้ยเมื่อกี้ก่อนจะเดินเข้ามา
อืม
จะบอกว่า <laughs> นอกจากเป็นคุณหมอแล้วเหมือนเป็นหมอดูด้วยคือสิ่งที่หมออ้อมพูดเนี่ยตุ๊กเชื่อว่าประสบการณ์เนี้ยถ้าไม่ได้เป็นเองไม่น่าจะรู้สึกได้แต่จริงๆเรารู้สึกเป๊ะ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 
ค่ะ ค่ะ อืม คุณหมอรู้สึกได้เหรอคะ
ละเอียดตามที่หมออ้อมพูดเมื่อกี้เลยของตุ๊กเนี่ยเริ่มต้นจากข้อแรกตุ๊กไม่ได้ตัดสินใจ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็คือเป็นการตัดสินใจของฝ่ายสามีฝ่ายเดียวว่าอยากจะเป็นการแยกครอบครัวเป็นการเปลี่ยนแปลงครอบครัวเพราะฉะนั้นของตุ๊กเนี่ยก็คือแค่ยอมรับการตัดสินใจ
อีกฝ่ายหนึ่งค่ะ อืม ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วหมอเห็นในตัวตุ๊กแล้วสามารถที่จะเดินต่อไปได้คือ
อืม
self responsibility
อา
ความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงอะ
ค่ะความรับผิดชอบ ค่ะ
ที่มันจะต้องแบกไว้อะเหมือน
ค่ะ
ค่ะ
อารมณ์วีรสตรีอะ
ค่ะ
ถ้าฉันไม่ทำแล้วใครจะทำเราพึ่งตัวเองได้เยอะแล้วที่สำคัญคือ
อืม
inner ที่เรารู้สึกเราเอารอดอะ
อืม
เราเอารอดคือ self responsibility ซึ่งตุ๊กมีสูงมาก
อืม
คือความรู้สึกของผู้หญิงมาแต่ละคนมันจะความรู้สึกเฮ้ยถ้าเราไม่ขับเคลื่อนตรงนี้ไปอะความรู้สึกวีรสตรีอะอย่างที่หมอบอกว่า
อืมค่ะ อืม ค่ะ
แล้วจะรอดไหมอะ
ค่ะ
มันก็ต้องรอดสิ มันหนีไม่ได้แล้วข้อสอบนี้ฉันทำไม่ทำไม่ได้อะเป็น
ค่ะ
อืม
ข้อสอบที่ตุ๊กไม่ทำอะไม่ทำข้อสอบเนี้ยเอาโจทย์ใหม่
อืม
ไม่ได้
ซึ่งปกติเวลามีอะไรที่เป็นอุปสรรคในชีวิตจะเลือกที่ไม่ทำบ่อยมากแต่รู้ว่าวันนั้นอะไม่ต้องคิดอันนั้นเลยเพราะยังไงก็ต้องทำเพราะลูกอยู่ตรงนั้นและลูกต้องเติบโตต่อและเป็นสิ่งมีชีวิตอะคือ
ค่ะ อา ไม่ได้แล้ว
ใช่
เอาจริงๆนะถ้าเป็นหมาอาจจะต้องหาเจ้าของให้ใหม่แต่นี่คือ
เออไม่ใช่นี่คือ
ไม่ได้เลย
ใช่
เลือดเนื้อเชื้อไขของเราเองนะคะ
ใช่
ค่ะ
อืมอืม
ค่ะ แม่หลายคนที่ไม่ใช่อย่างตุ๊กก็คือเลือกที่จะยกลูกให้คนอื่น
อ๋อ
เลือกที่จะยกลูกให้คนอื่น
อาจจะคุณตาคุณยายอย่าง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เงี้ย อ๋อ
พี่สมมติว่าลุงป้าไม่มีลูกเลือกที่จะยกไป
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งหมอก็เจอเยอะว่าปัญหาคือพอเด็กรู้ตอนโตว่าไม่ใช่ลูกของตายายไม่ใช่ลูกของลุง
ค่ะ อืม
ลุงป้า
ป้าที่แท้จริงเขาเจ็บปวดมาก
อืม ค่ะ
คือก็ต้องมาแก้กันเกี่ยวกับข้างในเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าทำถูกแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
go on ไปพร้อมกับลูกแล้วให้ลูกเนี่ยค่อยๆเติบโตไป
ค่ะอืม อืม
ลูกไม่ได้ต้องการแม่ที่ perfect
พอมาเจอแบบนี้แล้วพี่ตุ๊กเคยเจอปัญหาระหว่างลูกไหมคะการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวกับลูกค่ะ
ต้องเรียกว่าเจอแต่ทีเนี้ยระหว่างที่เจอตุ๊กไม่รู้ว่าปัญหาเนี้ยมันจะต้องเกิดอยู่แล้วถึงจะครอบครัวสมบูรณ์ก็ต้องเกิดอยู่แล้ว
อืม ค่ะ เออ อา
แล้วไม่มีให้เปรียบเทียบด้วยหรือว่าเกิดเพราะว่าเราเป็น
ค่ะ
single mom คือไม่รู้จริงๆ
อันนี้คือเราไม่รู้เลยใช่
ไม่รู้เลยแล้วก็เลยเพราะฉะนั้น คือก็ตุ๊กคิดว่าเป็นข้อดีอย่างนึงนะคะที่ตุ๊กเป็นคนไม่
ค่ะ
ถ้าพูดเป็นภาษาหมออ้อมก็คือเหมือนกับอยู่กับปัจจุบันหรือว่าเป็นคนไม่อะไรมากหรือว่าถ้าภาษาแบบตุ๊กคือนิดนึงอ่ะตุ๊กจะไม่เหมือนกับ
ค่ะ ค่ะ <laughs>
ไม่ได้ deep กับอะไรมากอ่ะทุกอย่างก็จะผ่านไปง่ายเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่ามันเกิดแล้วก็คือบางทีก็ไม่ได้วิเคราะห์ย้อนไปมากมาย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แก้ตรงเนี้ยแล้วยังไง step ต่อไปมันก็เป็นปัญหาใหม่เพราะฉะนั้นก็คือเดินผ่านมันไปเรื่อยๆอะค่ะเพราะข้างหน้าก็ต้องเดินไปชนอะไรอีก
อืม อืม
ทีนี้อย่างที่หมออ้อมบอกว่า
ค่ะ
การตัดสินใจว่าจะฝากลูกไว้หรือจะหาสามีใหม่หรือจะหาที่พึ่งใหม่
อืม ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ว่าจะเกิดปัญหาในแต่ละครั้งถ้าเรามีธีมของเราอะค่ะ
อืม
ว่าศูนย์กลางคือเด็ก
อืม
แค่นี้มันก็จะรู้ว่าทุกครั้งอะจะต้องแก้ปัญหาด้วยอะไรเช่นเอาตั้งแต่แรกว่าจะต้องทำสัญญาหย่า
ค่ะ ค่ะ
ลูกจะมีสิทธิ์ไปบ้านนู้นกี่วันอย่างเคสของตุ๊กเนี่ยจะเป็นแนวแย่งลูกกันนิดนึง
อืม ค่ะ อาค่ะ
อืม
พี่บัวก็จะแบบอ่ะต้องไปค้างกับเขาทุกอาทิตย์
ค่ะ
ของตุ๊กเป็น2เดือนต่อ1ครั้ง
อ๋อ
คือดูห่างกันเยอะมากแล้วสุดท้าย balance ที่สุดท้ายนะคะ1เดือนต่ออะไรเงี้ย2ครั้งต่อ1เดือน2 คืนต่อ 1เดือน
มันแตกต่างกันมากเลยนะคะ อืมค่ะ ค่ะ
ก็จะมีสมมติมีคนกลางที่พอจะมีสติแล้วไม่มีใจเอ็นเอียงอย่างเงี้ยอย่างหมออ้อมก็บอกว่าตุ๊กลองคิดดูดีๆนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ว่าตุ๊กกำลังตัดสิน ด้วยประโยชน์ของลูกหรือด้วยริษยา
เออด้วยความเอาชนะหรือว่าเอาลูกเป็นศูนย์กลาง
ด้วยริษยาตุ๊กอุ้ยตายละคำว่าริษยาไม่ฉันจะต้องไม่มีคำนี้
<laughs> ฉันจะไม่เป็นนางร้ายนะคะเออ
ฉันเป็นคนแบบนั้นเหรอใช่ก็เลยลองคิดดูดีว่าถ้าเอาเด็กเป็น center ลูกอยู่กับพ่อข้อเสียคืออะไรมีแต่ข้อดีเด็กต้องการฮีโร่ที่เป็นผู้ชายซึ่งเราไม่มีเด็กต้องการความอบอุ่นจากทั้งสองอย่างน้องแพรวต้องการความเติมเต็มจากผู้ชายซึ่งสมมติคิดง่ายๆนะคะเช่นเราเรียกว่าเติมเต็มจากพ่อโตเป็นวัยรุ่นจะได้ไม่ติดแฟนสมมติเนี้ยเอาคำแบบชาวบ้านแบบตุกเนี้ยโดยรวมเนี้ย
อืม อา ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าคือตุ๊กเนี่ยทำบทบาทตรงนี้มาได้ดีมากนะคะ
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
sense แรกของเด็กเนี่ยก็คือ sense of touch
ค่ะ
บ้านนี้ก็กอดกันหอมกัน
ค่ะ
คือทุกอย่างเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นมจากอกตลอดเวลานี่คือ
อืมค่ะ อืม
first sense of touch
ค่ะ
ทำให้ลูกเขารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย หนูเป็นที่ต้องการอะ
อื ม
I am here ฉันเกิดมาบนโลกใบนี้แล้วฉันมีความหมายกับคนคนหนึ่งอะ
อืม
ค่ะ
อย่างแน่ชัด ซึ่ง sense of touch เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้
อืม ค่ะ
sense of I strong
อื
strong หมายความว่า
ม
อ๋อ
เขาจะมีตัวตนที่ strong ขึ้น
ค่ะ
การฆ่าตัวตายจะน้อยลง
อ่
ค่ะ
การที่รู้สึกว่าไม่เป็นที่รักแล้วไปติดเพื่อน
า
แล้วก็ไปมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร
อา
เพราะว่าแฟนแบบพะเนาพะนอหรืออะไรต่างๆ
อืม อา
แล้วเฮ้ย
รวมไปถึงไม่รู้สึกขาดความรักจากครอบครัว
กับแม่อะไรต่างๆ ใช่กับพ่อกับแม่เขาไม่รักฉันนี่ ฉันมีแฟนที่รักฉันก็ติดไปอย่างนั้นเลย
ค่ะ
แล้วก็มีหลายคนเหมือ่นกันที่ก็ไปกับแฟน
อ๋อใช
สมัยก่อนไปกับแฟน
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้มีอะไรกับแฟน เพราะอะไรเพราะกลัวพ่อแม่เสียใจ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเนื้อตัวเนี้ยพ่อแม่รักฉันนะ
งั้นย้อนกลับไปเมื่อกี้นะคะที่คุณหมอว่าบางครอบครัวที่เลิกกันไปคุณพ่อก็มีแม่ใหม่นะคะคุณแม่ก็มีคุณพ่อใหม่แล้วอย่างของพี่ตุ๊กล่ะคะน้องเคยถามไหมคะเวลาที่คุณพ่อมากับคนอื่น
ค่ะ
อืม
พี่ตุ๊กบอกกับน้องว่ายังไงบ้างคะ
สงสัยพอดีเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
เขาไม่เคยถาม
อ๋อไม่เคยถามเลย
แล้วตุ๊กก็ไม่เคยอธิบายคือเหมือน อันเนี้ยตุ๊กกำลังเริ่มงงๆว่าเด็กเล็กก็ทราบมาว่ายังไม่ต้องอธิบายเยอะ
อืม
แต่ว่าอันนี้ขอย้อนไปนิดนึงนะคะพอดีว่าเคยทำรายการรายการหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วแขกรับเชิญก็ไม่ใช่คุณหมอนะคะไม่ใช่ผู้
ค่ะ
ค่ะ
เชี่ยวชาญแต่เขามีทัศนคติในเชิงว่าถ้าเราไม่อธิบายเด็กก็จะเริ่มเข้าใจว่าเด็กก็จะรู้สึกปกติธรรมชาติเด็กอะจะคิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลอยู่แล้วอันนี้ถูกใช่ไหมคะเขาจะเข้าใจว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดในบ้านเป็นเพราะเขาหรือเปล่า
อ๋อ
แล้วอีกอันหนึ่งทำไมคุณแม่ไม่จัดการอะไรให้คุณพ่อไม่เดินออกไปจากบ้านเรา
ค่ะ
แสดงว่าคุณแม่เป็นต้นเหตุของการที่ครอบครัวเราเปลี่ยนแปลง
อืม อืม
ตุ๊กก็เลยเฮ้ยอะไรอะก็เลยแอบตกใจ
โอเค
ค่ะ
ก็เลยเรียกน้องแพรวมาบอกคือตอนนั้นมันก็เหมือนเราก็คิดไปว่าอาการต่างๆของเขาเช่นที่โรงเรียนบอกว่าการที่เขาไม่เสถียรหรือมั่นคงภายในแล้วเพื่อนชนแค่เนี้ย
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วเขาก็ร้องไห้ทั้งที่จริงแล้วการชนธรรมดาแต่ถ้าเขาอิ่มจากข้างในหรือเขาแข็งแรงจากข้างใน
อา ค่ะ
การที่เพื่อนแค่เดินเฉียดอ่ะเขาไม่จำเป็นต้องรู้สึกกระทบกระเทือนขนาดนี้
ไม่ได้เจ็บอืม ค่ะ
ก็เลยเรียกเขามาบอกโดยไม่มีปี่มีขลุ่ยว่า
ค่ะ
ตอนนี้ครอบครัวเราเปลี่ยนแปลงเพราะคุณพ่อคุณแม่มีปัญหากันนะแต่ปัญหานี้ไม่ได้เกี่ยวกับลูกและเราสองคนรักลูกมากๆเหมือนเดิม
อืม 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 ค่ะ
ก็คิดว่ามันสั้นแค่นี้ความยาวคือแค่นี้เลย
ค่ะ
ค่ะ
จริงแล้วทำถูกหรือทำผิดคะที่บอกไปแล้ว
สั้นกระชับได้ใจความ
คือคำถาม
หรือไม่ได้จำเป็นต้องบอก
ที่ตุ๊กบอกมาว่าเอ้ยเขาเป็นสาเหตุของการเลิกกันไหมหรืออะไรหลายๆอย่างอะส่วนมากอะมักจะมาตอนช่วงวัย7-14
อืม
ปี
ก็แสดงว่าตุ๊กบอกเร็วไปจริงๆแล้ว
อ๋อ
อ่า
ไม่บอกก็ไม่เป็นไร
จริงจริงๆแล้วบอกในเวลาที่เหมาะสม
อื
หรือคำตอบนั้นจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อเขาถาม
ม
เพราะว่า perception ของเด็กในแต่ละวัยอะเขาจะยังไม่เข้าใจ
อืม
อะไรที่เป็นนามธรรมมากนักในแล้วเขาก็จะเติบโตขึ้นไปตามสิ่งที่เราเลี้ยงดู
ค่ะ
ก็คือดูแล
ค่ะ
12 sense ของลูกให้ดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต่อไปตุ๊กต้องตอบนักข่าวว่าหน้าที่ตุ๊กยังไม่ใช่หน้าที่อธิบายหน้าที่ตุ๊กคือให้ความรักความอบอุ่นให้ครบ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วเขาจะแข็งแรงมาเจอความจริงเอง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ใช่
อา
เพราะตอนอายุ 14แทบจะไม่ต้องอธิบายอะไรมากเขารู้แล้วว่า
ใช่
ค่ะ
หย่าร้างแปลว่าอะไร
ค่ะ
พ่อแม่แยกกันแปลว่าอะไรจากสังคมโดยรวม
ค่ะ ใช่ก็จะเล่าความจริงเมื่อถึงเวลาค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
อืมค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วสำหรับพี่ตุ๊กคะในฐานะคะเป็นตัวแทนของ Single Mom ค่ะ อยากฝากข้อคิดอะไรให้กับ Single Mom หรือว่า Single Dad คนอื่นๆคะ
ถ้าสำหรับตุ๊กนะบางทีคำตอบมันดูง่ายๆนะคะแต่ตุ๊กว่าอย่าไปคิดไกลว่าอนาคตจะเป็นยังไงแล้วก็อย่ามัวแต่ฟูมฟายหรือว่าโทษตัวเองกับอดีตตุ๊กว่าอยู่กับปัจจุบันว่ามันต้องทำอะไรทำยังไงแล้วก็คิดว่าทำให้ดีที่สุดแล้วเหมือนกับว่าถ้าทำพลาดไปแล้วซึ่งหลายๆครั้งตุ๊กก็เป็นอย่างตุ๊กบอกเนี้ยบางทีลูกหลับแล้วน้องชายโทรมาถามว่าเป็นไรทำไมร้องไห้เมื่อกี้พูดกับลูกไม่ดีเลยแล้วลูกหลับไปแล้วด้วยง้อกันไม่ทันแล้วบอก
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
เฮ้ยก็คือไม่ต้องคิดแล้วมันทำไปแล้วมันจบไปแล้วมันไม่มีแล้วคิดแต่ว่าตื่นมาจะดูแลกันยังไง
ค่ะ ค่ะ อืม
จะยังไงกันดีกว่าเพราะว่ามันทุกอย่างมันจบไปแล้วมันไม่มีจริงอ่ะถ้าเราหมดแต่ฟูมไฟสิ่งที่เราจะทำกับลูกต่อไปเขาก็จะรู้สึกด้วยว่าข้างในเราตอนเนี้ย
ค่ะ มันจบไปแล้วค่ะ ค่ะ
ไม่ strong ไม่เสถียรไม่มั่นคงเสียใจอยู่อะไรเงี้ยค่ะอยู่กันแบบ joyful lively ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะอืม อืมค่ะ ค่ะ ก็
แล้วก็อย่ากลัวอะไรเงี้ย
อย่ากลัวอืม
คือ มันก็คือชีวิตในรูปแบบเราถ้าไม่มีปัญหานี้มันก็มีปัญหาอื่น
ใช่ค่ะ
ใช่
ทำให้ดีที่สุดมันเหมือนเป็นคำโลโลนะ
เออ
ค่ะ
แต่ทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เท่าที่ปัญญาเราจะมีจริงๆอะค่ะ
ค่ะ อืมเป็นคุณแม่ที่มองโลกในแง่ดีมากๆนะคะ ก็มีความแข็งเข้มแข็งมีความเข้มแข็งแกร่ง
โอ้ตอนแรกก็อายนะว่าโลกสวยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่โลกสวยสรุปหมอบอกเป็นข้อดีโอเค
ข้อดีข้อดี
<laughs> ค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ คุณหมอมีข้อคิดอะไรฝากให้กับ Single Mom Single Dad ท่านอื่นๆคะ
กำลังใจค่ะสำคัญที่สุดคือไม่ว่าอะไรจะถาโถมมาเป็นโจทย์ของชีวิตอะแต่เราก็ยังต้องหล่อเลี้ยงกำลังใจข้างในของเราอะ
กำลังใจ อืม อืม
ว่า เฮ้ยฉันจะต้องรับผิดชอบละฉันจะต้องทำทุกอย่างเนี่ยให้ดีแล้วทุกอย่างมันจะไม่ได้พังอยู่นี้คือชีวิตมันไม่ได้พังอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็คือแค่เป็นลูกระนาดของชีวิตอะ
ค่ะ
ที่เราจะไปเจออีกลูกอีกลูกอีกลูกยังไงก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ฉันสตรองขึ้น
ค่ะ
ฉันแข็งแรงขึ้นแล้วทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้เองด้วยทัศนคติที่ดี
อืม ค่ะ
ให้เฟิร์มให้ลูกเห็นแล้วลูกก็จะเป็นคนที่มองชีวิตแบบมีความหวัง
อืมและกำลังใจนั้นบอกว่าไม่ได้มาจากใครเลย
เวยอันนี้ดีมากเลย
มาจากลูกเราเองใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ค่ะ
อืม ค่ะ
เวยนี้ดีมากเพราะว่าคนอ่ะจะอยากมีแต่ความสุขไม่มีใครอยากมีความทุกข์หรอกตุ๊กก็ไม่อยากมีหมออ้อมก็ไม่อยากมีแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จริงแล้วในห้องเนี้ยมันไม่ได้มีแค่โต๊ะอย่างเดียวมันมีเก้าอี้มีแจกันมันมีทุกอย่างอะค่ะยังไงเราก็ต้องเดินชนทุกอย่างแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
เราก็จะเดินผ่านไปแล้วก็จะไปเจอโต๊ะอีกจะไปเจอความสุขอีกอยู่ดี
อืม ค่ะอืม
ใช่
ค่ะ วันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณพี่ตุ๊กมากเลยนะคะที่มา
ขอบคุณหมออ้อมเหมือน
ค่ะขอบคุณ
ร่วมแชร์
กันค่ะขอบคุณ
ด้วย
ประสบการณ์กับเรานะคะ
น้องเวียค่ะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยยังมีคำถามคาใจอีกเยอะแน่นอน เชื่อว่าต้องมีคน request นะคะให้พี่ตุ๊กมาร่วมตอบคำถามกับเราอีก แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์เรื่อง Single Mom Single Dad อีก
ถ้า ฟังทัน นะคะ ค่ะ
<laughs> แต่ว่าหลังจากนี้ไปนะคะ คุณหมอยังมีทิปมาฝากอีกใช่ไหมคะ วันนี้เรื่องอะไรคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็เห็นตุ๊กเป็นคนรักษาผิวใช่ไหมคะ
โอ้ใช่ค่ะ
อืม
วันนี้ก็จะมีเป็น home remedy เป็นโทนเนอร์แบบง่ายๆหลังจาก
โอ้
โทนเนอร์ดูแลผิว
sunburn ใช
เหมาะเลยเพราะจะ
่
อ๋อน่าสนใจ
บอกว่าซัมเมอร์นี้มาแก้ที่นี่เหมือนกัน
ใช่
ทุกคนจะแอบงงนะว่าแบบตกลงหมออ้อมดูแลความงามได้ด้วยเหรอได้ค่ะได้แล้วแบบไม่ต้องกลัวว่าจะมีผลเสียในอนาคตด้วยนะ
ค่ะ เพราะว่าเป็น
อืม
คะแบบ
ธรรมชาติ
เรา
ธรรมชาติ
ด้วย
ดูแลกันอยู่
แล้วก็ถูกวิธีค่ะ
ค่ะ ก็ติดตามทิปกันได้ในช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ ค่ะทีนี้นะคะเราก็จะนำสิ่งที่หาได้ง่ายๆในครัวนะคะเอามาทำโทนเนอร์นะคะสำหรับที่จะพอกหน้าหรือทาหน้าเนี่ยนะคะหลังจาก ไปโดนแดดมานะคะไปทะเลมาแล้วรู้สึกผิวมันเผาๆร้อนๆแดงๆจะไหม้เนี่ยนะคะวิธีนี้เนี่ยหมออ้อมใช้มานานละแล้วก็ช่วยได้มากนะคะก็คือผิวเนี่ยก็จะเย็นเร็วนะคะแล้วก็ลดการอักเสบได้ดีนะคะส่วนประกอบก็จะมีแตงกวา มีน้ำผึ้งน้ำมันมะพร้าวนะคะแล้วก็โดยส่วนตัวถ้าเกิดใช้กับหน้าด้วยจะใช้ argan oil ผสมนะคะก็มาดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้างตอนนี้เนี่ยนะคะก็บดแตงกวาค่ะถ้าเกิดว่ามีเครื่องปั่นก็จะใช้แตงกวาไปปั่นในเครื่องปั่นนะคะจากนั้นก็จะบีบเอาน้ำเอาแต่น้ำมานะคะ ค่ะพอได้ที่นะคะก็จะมาบีบเอาน้ำค่ะคั้นน้ำนั่นเองถ้าเกิดว่าใครมีตัวกรองนะคะหรือผ้าขาวบางจะห่อก็ได้นะคะอันนี้ก็ง่ายๆนะคะในกรณีที่เราทำใช้เอง <laughs> หาอุปกรณ์ในครัวนะคะสิ่งที่มีอยู่ในครัว ค่ะก็ได้น้ำแตงกวามาแล้วนะคะเห็นไหมคะอันนี้เป็นสี เขียวใสๆนะคะหมอก็จะมาใส่น้ำมันมะพร้าวใส่น้ำผึ้ง น้ำมันมะพร้าวเดี๋ยวนี้ง่ายนะคะเราก็ปั๊มเป็นจอก น้ำผึ้งนะคะใส่สัก1ช้อนชานะคะสำหรับส่วนประกอบตรงนี้ แค่นี้นะคะจริงๆแล้วใช้ได้เกือบทั้งตัวทีเดียว ก็ผสมไป อันนี้ผสมทิ้งไว้ได้ไหมนะคะเขาจะบอกหมอก็จะบอกว่าเอาผสมแล้วแช่ไว้ในตู้เย็นดีกว่านะคะมีอายุไม่เกิน1วันนะคะ จากนั้นนะคะก็จะหยด argan oil ลงไปนิดนึง ลองเอามาทาตัวได้นะคะหรือทาหน้าที่แบบจะรู้สึกร้อนๆเผาๆแดงๆนะคะอันนี้ก็ใช้ได้กับคนที่เป็นลมพิษผื่นแพ้ได้เช่นเดียวกันค่ะ วิธีการใช้นะคะก็คือเอาพอกหน้าพอกตัวไว้สัก20นาทีจากนั้นก็ค่อยล้างออกนะคะความเย็นเนี่ยจะติดอยู่บริเวณผิวเลยทีเดียวค่ะก็จะลดอาการคันได้ลดอาการแสบร้อนได้ค่ะ
แต่ว่าถ้าใครนะคะมีคำถามค่ะคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะไปพูดคุยกันต่อได้นะคะถามคุณหมออ้อมได้นะคะ
ได้ค่ะ
ที่ Facebook Fanpage ดร.อ้อม Family Mentor ค่ะหรือว่าถ้าใครมี LINE นะคะ แอด LINE @ดร.อ้อมได้เลยค่ะแต่สำหรับวันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่อีกครั้งค่ะกับรายการ 12 Senses Family Mentor ในวันพฤหัสบดีหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ รายการ 12 Senses Family Mentor รายการที่จะนำเสนอเครื่องมือเพื่อพัฒนาตัวตนและสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว